ทูบนะ ลง YouTube พี่น้อง นะคะ วันนี้ยายบลจะ ออเดอร์กุ้ง ดองซีอิ๊วนะคะ วันนี้กินกุ้งดองซีอิ๊วก่อนดีกว่า เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกินตัวนี้ พรุ่งนี้เราค่อยมากิน แซลมอนดองซีอิ๊ว วันนี้กินกุ้งดองซีอิ๊วก่อน อร่อย แซ่บๆ ค่ะ รอน้องเขาทำให้อยู่ ด้านนี้ก็จะเป็น ด้านนี้จะเป็น หมึกนะคะ อันนั้นหมึกเนาะ
เอิ้นรถบ่
โอเค ขอบคุณค่ะ
เอิ้นรถวิววิวมาบ่
<laughs> รีวิวนะ ลง YouTube นะเนี่ย อย่าลืมติดตามช่องตัวเองนะ เออ ร้านตัวเองนะ ร้านอะไรเนี่ย
ย่างเจ๊เข็ม
อันเดียวกันใช่ป่ะ อันเดียวกันไหม เจ้าเดียวกันเนาะ มาตรฐานอาหารปลอดภัย โอเค ขอบคุณค่ะ เดี๋ยววันหลังมาอุดหนุนน้ำใน อร่อยค่ะทุกคน เบิ่งแหน่พี่น้อง เบิ่งแหน่เป็นตาสะออนบ่ เออ แต่ยายบนได้แล้ววันนี้ ก็ได้แล้ววันนี้ เดี๋ยววันหลังก็กินหมึกย่าง วันหลังก็กิน อ่า แซลมอนดองซีอิ๊วนะคะ วันนี้กินกุ้งดองซีอิ๊วก่อน ร้อยหกสิบบาท ได้ประมาณห้าหกตัวนี่แหละ <laughs> ได้ประมาณห้าหกตัวนี่แหละพี่น้อง อ่า เยาวราชยามเย็นนะคะ นี่บ่แม่นยามราตรีดอก ยามเย็นนะคะ หลากหลายอาหารหลากหลายเมนู หลังจากที่เดิน หลังจากที่เฮาย่างเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ ย่างไปวัดย่างไปห้างนะคะ อ่า ก็จะมีไป ดูวัด วัดมังกร เออ ไปเบิ่งวัดมังกร เดี๋ยวมื้ออื่นนี้ เอ่อ เดี๋ยวยายบลจะลงให้เบิ่งนะคะ เดี๋ยวยายบลจะลงให้ดูอีกทีหนึ่ง วัดมังกรก็จะเป็นวัดของคนจีนพี่น้อง จะเป็นวัดของคนจีน สุดยอดนะคะ งาม แล้วก็ เอ่อ เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ วัฒนะของ วัฒนธรรมของ อ่า ของคนจีนน่ะเนาะ แต่ก็ นับถือศาสนาเดียวกันนั่นละ แต่ว่าการเฮ็ดการ อ่า อันนั้นเพิ่นบูชา ของเพิ่นมันบ่คือเฮานะพี่น้อง การแก้ชง การ อ่า การแก้ชง การ ทำ ทำบุญ ทำ บ้านเฮาก็สิว่าทำบุญ ทำสังฆทานอิหยังประมาณนี้เนาะ แต่นั่นก็จะเป็นเหมือนว่า แก้ชงเอย สวดมนต์เอย อะไรประมาณเนี้ย มันจะ มันจะไม่เหมือนกันกับของเราเท่าไหร่ อ่าแล้วมื้ออื่นเนาะยายบลก็จะพาไป ไปเรื่อยๆล่ะเออเอาเป็นว่าไปเรื่อยๆแล้วกันมีเวลาเดี๋ยวยายบลจะพาไปเที่ยวหันเที่ยวนี่จั่งใดก็ติดตามไว้ก็แล้วกันนะคะว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างว่ายายบลจะพาไปไสอันนี้คือมาเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจอีหลีพี่น้อง คือเรามาเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจจริงๆนะคะ อ่าบ่รู้ว่าจะไปบ่อนใดแน่ก็เดี๋ยวจั่งใดติดตามดูก็แล้วกันนะคะ ยายบลสอนหยังดอกพี่น้องสอน สอนผลไม้แพง สอนของแพง เบิ่งเอาโลดพี่น้องเบิ่งเอาโลด เบิ่งเอาโลดเบิ่งเดี๋ยวยายบลจะซูมให้เบิ่ง นะคะผลไม้ เป็นแถบเป็นแถวไปเลยเห็นบ่น่ากินบ่พี่น้องว่า เนี่ย ผลไม้ทางนั้นเลยขายอยู่ข้างริมฟุตบาทนะคะขายข้างริมฟุตบาท อยากกินหยังก็ได้กินเบิดอันนี้เป็นแค่โอ้ยเสี้ยวเสี้ยวหนึ่งอีหลีนะคะเสี้ยวเล็กๆเสี้ยวเดียวของ อ่าถนนอันนี้เนาะเยาวราชนี่เนาะ เปิดก็เป็นตาแซ่บแท้ เห็นบ่ เห็นบ่เห็นทุเรียนบ่พี่น้องเห็นทุเรียนบ่ดูราคานะคะอ่า นี่ เออแล้วบัดนี้มุเจ้าแปลกใจบ่มุเจ้าแปลกใจบ่บัดนี้ ร้านนี้จะพิเศษมากที่สุดนะคะก็คือชาวต่างชาติจะไม่เห็น <laughs> สิมาเห็นอันเนี้ยจะไม่เห็นตัวแมงงอดแมงเง่าตัวแมงดาของเขาเนี่ย เขาจะเห็นเป็นอ่าเป็นอาหารที่ประหลาด เออ โอ้ยไปหาว่าแมงสาบแมงดา โอ้ยไปว่าแมงสาบพะนะโอ้ยหาว่าไปน้องหมู่เจ้าก็ได้ เขาจะเห็นอ่าเป็นอาหารของเขาเนี่ยประหลาดเป็นอันอิหยังกว่าไอ้ อ่าเปิดพิสดารอิหยังประมาณนี้นะพี่น้องเบิ่งเอาโลดเบิ่ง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 แบบฝรั่งน่ะก็จะมา จ้องอยู่ร้านนี้ล่ะเอ่อจะมาจ้องอยู่ร้านนี้ล่ะพี่น้อง เออ จ้องอยู่บ่อนเดียวนี่ล่ะ คนก็หลายรถก็หลายเห็นบ่ พู้นจักมันหยังเป็นอิหยัง แต่ว่าพวกฝรั่งเนี่ยเขาจะฝรั่ง เนี่ยเขาจะเขาจะเห็นตรงเนี้ยคือเป็นเป็นของแปลกมากนะคะก็มาเขาก็จะมาถ่ายรูปเขาก็จะมาเซลฟีเขาก็สิมาซื้ออ่าซื้อแล้วก็ทดลองเปิบหรือว่าทดลองกินน่ะพี่น้องเออพอซื้อแล้วเขาก็สิทดลองเปิบทดลองกินแบบเปิบพิสดารแล้วก็ถ่ายวิดีโอให้กัน เออก็เป็นความรู้ใหม่แล้วก็เป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับนักท่องเที่ยวอิหยังประมาณนี้ <laughs> เฮ้ยว่ายายบลน่ะ คือยายบลน่ะเห็นแล้วยายบลก็นั่งหัวเราะเด้ เออยายบลก็นั่งหัวเราะเพราะว่าหยังคือยายบลจะนั่งอยู่นี่นี่นั่งนั่งนั่งอยู่ร้านน้องเขานี่เออจะบ่ถ่ายหน้าเขาดอกนั่งอยู่ร้านนี่นะนี่นั่งอยู่ร้านนี่ขายลอตเตอรี่นี่กับอั่นอาเจ้นี่ ก็จะเบิ่งผู้ใดมาผู้ใดไปผู้ใดมาผู้ใดไปเขาก็จะมาเขาก็จะมา จ้องอยู่ร้านนี้นะคะพี่น้องก็จะมาจ้องอยู่ร้านนี้คือแบบ เขาเห็นมันเป็นของแปลกไงเป็นอาหารที่ว่าเป็นของแปลกมากจั่งซี้นะ เออยายบลได้แล้วละมื้อนี้อ่ะก็นี่ก็คือของกินมื้อนี้ซื้อหลายอย่างหลายแนวพี่น้อง ฮ่าเอาส่ำนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวเข้าบ้านเก็บของเข้าร้านเข้าเก็บของเก็บร้านเข้าบ้านก่อนเด้อซอยน้องเขาเฮ็ดก่อน